Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับผม Nisit Ketkaew ครับ และตอนนี้เราก็คงยังติดตามกันต่อนะครับกับประเด็นย้อนไปเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานะครับกับกรณีของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนครับได้มีการลุกฮือขึ้นมาครับที่จะร้องเพลงชาติขึ้น เนื่องจากความไม่พอใจครับที่สายการบินหนึ่งนั้นมีการดีเลย์กว่า 10 ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นที่บริเวณสนามบินดอนเมืองครับแล้วก็กลายเป็นกระแสทางโลกโซเชียลมีเดียซึ่งรายละเอียดต่างๆ นั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ที่ผ่านมาประเทศไทยจัดเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลก จนนิตยสารคอนเดนาททราเวลเลอร์นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับ 3 ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผู้อ่านทั่วโลกกว่า 3 ล้านคน ซึ่งผลสำรวจความคิดเห็นของผู้อ่านนิตยสารจากทั่วโลกพบว่า ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่น่าเที่ยวอันดับที่ 4 ของโลก รองจากอิตาลี อินเดีย และนิวซีแลนด์ ซึ่งกรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดทำสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาพักผ่อนในประเทศปี 2557 ผลปรากฏว่าจีนยังคงเป็นประเทศที่ครองแชมป์และได้รับความนิยมเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากที่สุดอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ผ่านทั้งโลกโซเชียลมีเดียโดยชาวจีนแห่แชร์คลิปผ่านสื่อโซเชียลยอดนิยมของจีนอย่างซินล่างเวยปัวที่เป็นสื่อโซเชียลคล้าย Facebook และ Twitter ยอดนิยมปัจจุบันในประเทศไทย โดยโพสต์ดังกล่าวเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณท่าอากาศยานดอนเมือง ขณะที่นักท่องเที่ยวจีนจำนวนหนึ่งเกิดความไม่พอใจที่เที่ยวบินของตนออกเดินทางล่าช้า จึงบันดาลโทสะลุกขึ้นร้องตะโกนโวยวายพร้อมร้องเพลงประจำชาติ March of the Volunteer ด้วยความโกรธเคืองกลางสนามบิน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากความไม่พอใจที่เครื่องบินดีเลย์กว่า 10 ชั่วโมง ซึ่งจากรายงานของสำนักข่าวท้องถิ่นในจีนระบุว่า เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย เที่ยวบินจากสนามบินดอนเมืองที่เดินทางไปเมืองฉงชิ่งจึงเกิดความล่าช้า เป็นเหตุให้ต้องเลื่อนเวลาบินออกไปกว่า 10 ชั่วโมง ทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเกิดความไม่พอใจ โดยขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังแจ้งรายละเอียดให้ทราบ ว่าเครื่องบินสามารถจะออกเดินทางได้อีกทีในวันรุ่งขึ้น และขอให้นักท่องเที่ยวออกไปยังอาคารผู้โดยสารขาออก โดยมีผู้โดยสารชาวจีนประมาณ 30 คนลุกขึ้นตะโกนด่าทอและร้องเพลงประจำชาติจีนขึ้น จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องออกมานำตัวพาออกไปจากบริเวณดังกล่าว ซึ่งภายหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มกรุ๊ปทัวร์จีนกลุ่มนี้ บางก็ว่ากฎหมายจีนมีความเข้มงวดที่เด็ดขาดน่าเคารพยกย่อง แต่เสียที่พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนบางกลุ่มที่สร้างภาพลักษณ์ด้านลบแก่ประเทศ อีกบางส่วนก็ได้กล่าวถึงการกระทำสุดเสื่อมนี้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ถึงเครื่องบินจะดีเลย์ก็ควรจะนั่งรออย่างสงบ ไม่น่าจะแสดงพฤติกรรมเช่นนี้ออกมาและอีกบางส่วนก็กล่าวขอบคุณถึงการกระทำของทางการจีน และควรติดป้ายประกาศที่สนามบินจีนด้วย เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม เพราะแน่นอนว่าจะส่งผลถึงภาพลักษณ์ของประเทศจีนอย่างแน่นอน นอกจากนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนกลับมองอีกมุมว่าสายการบินที่ทัวร์จีนดังกล่าวเลือก มักมีปัญหาเรื่องความล่าช้าของเวลาบินเป็นประจำ และเมื่อทราบว่ากรุ๊ปทัวร์ของตนนั้นได้เลือกสายการบินดังกล่าวนี้แล้ว ก็ควรที่จะทำใจไว้ส่วนหนึ่งก่อนบิน นอกจากนี้อีกบางส่วนกลับมองอย่างให้ข้อคิดว่า ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นพฤติกรรมของทัวร์จีนที่ไม่เหมาะสม แต่ประเทศไทยก็ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวไทย ที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และสมควรแก่การลงโทษดังเช่นกรณีที่เกิดขึ้น และอีกบางส่วนมองถึงรากฐานการศึกษาและปลูกจิตสำนึก ทั้งทางด้านจริยธรรมและศีลธรรม ซึ่งหากมีการวิเคราะห์คิดอย่างถี่ถ้วน เหตุการณ์ดังกล่าวก็มิอาจจะเกิดขึ้น
ครับท่านผู้ชมครับและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับก็กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียนั่นเอง ซึ่งบทสรุปต่างๆ นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันต่อในช่วงของรายการสรุปประเด็นร้อนครับและช่วงนี้นั้นผมหมดเวลาลงแล้ว พบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไป กับข่าวที่มีการกดแชร์ และกดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับรายการ Zap Social สวัสดีครับ
Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.